สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาดูเคล็ดลับง่ายๆในการล้างเครื่องในไก่ให้ไร้กลิ่นคาวแล้วก็นุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็ซื้อเครื่องในไก่สดๆมาจากตลาดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเครื่องในไก่มีอะไรบ้าง อันนี้คือตับไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่ากึ่นนะคะ จะมีใยพังผืดขาวๆอย่างนี้ต้องเอาออกก่อนนะ ส่วนนี้จะมีความเหนียว มีความแข็งที่สุดเลย ต่อมาก็เป็นหัวใจค่ะ เราก็จะเอาเยื่อบางๆแบบนี้ออกนะคะ แล้วก็นำเลือดค่ะที่เป็นก้อนๆแบบนี้ออกด้วย มาดูวิธีการล้างเครื่องในไก่ให้ไร้กลิ่นคาวแบบง่ายๆ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ตามด้วยแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ ซึ่งมีความละเอียดประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะกรูดค่ะ นี้จะช่วยนะคะในการดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีมากๆเลย แม่ผึ้งก็จะฉีกให้มีความหอมของใบมะกรูดออกมา เสร็จแล้วเราก็ขยำนะคะ อย่างเบามือนะทุกคน เกลือแป้งมันแล้วก็ใบมะกรูดช่วยในการลดกลิ่นคาวนะคะ ดูดซับเมือกเลือดต่างๆออกได้เป็นอย่างดี แม่ผึ้งจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดเลย อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดแล้วก็น่าทานมากๆเลย ยังไม่หมดแม่ผึ้งมาบอกเคล็ดลับทำให้เครื่องในนะคะ มีความนุ่มอร่อยมากขึ้น แม่ผึ้งจะแช่ด้วยนมสดจืด ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปผสม จากนั้นเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะทุกคนในน้ำนมมีสารที่ทำให้เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดกลิ่นคาวได้ด้วย นี่ค่ะ ดูสวยเงางามนะคะ น่าทานมากๆเลย หลังจากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำให้สะอาดอีกรอบนึงค่ะ นี่ทุกคนตับนะคะ เด้งดึงแล้วก็นุ่มมากๆเลย รับรองเลยค่ะว่าถ้าล้างด้วยวิธีนี้นำไปทำเมนูไหนก็อร่อยทุกเมนูเลย อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ รับชมเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆอีกมากมาย